สมเด็จพระพันปีหลวงเสด็จแล้ว คือดวงแก้วคืนดวงณห้วงหาว พนมบัวหัวใจประพรายพราว แผ่นดินร่ำฟ้าร้าวหนาวน้ำตา น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ข้าราชการ พนักงาน สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำทุกท่านอยู่กับผมกิติเหล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีหลังแม่น้ำลพบุรีล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนประชาชน พร้อมออกสำรวจคลองสายต่างๆที่ไหลมารวมกันในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองลพบุรีและอาจจะส่งผลกระทบกับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีโดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้มีการเตรียมแผนในการรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีไว้เป็นอย่างดีครับ หลังจากที่สำนักงานชลประทานที่ 10 ได้ประกาศแจ้งเตือนเรื่องการปรับการระบายน้ำหลังจากที่เกิดสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาซึ่งเกิดน้ำท่วมเป็นวงกว้างในหลายจังหวัดนั้น สำนักงานชลประทานที่ 10 ซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดกรมชลประทาน ที่ต้องร่วมดำเนินการให้การช่วยเหลือพื้นที่ ประสบอุทกภัยดังกล่าวสำนักงานชลประทานที่ 10 ได้พิจารณาแล้วเพื่อเป็นการช่วยบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาจึงจะดำเนินการตัดยอดน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาเพื่อช่วยลดการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาโดยจะรับน้ำเข้าคลองชัยนาทป่าสักผ่านประตูระบายน้ำมโนรมประมาณ250ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งอาจส่งผลกระทบให้ระดับน้ำในคลองชัยนาทป่าสักเพิ่มขึ้นประมาณ 20-30 เซนติเมตร โดยจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 อาจส่งผลกระทบต่อพื้นที่ริมคลอง ลำน้ำสาขา และพื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณอำเภอบ้านหมี่ อำเภอท่าวุ้ง อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี และ พื้นที่ต่อเนื่อง ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงข้างต้น ยกของขึ้นที่สูง ดูแลกลุ่มเปราะบางเช่น ผู้สูงอายุ และให้ติดตามข่าวสารจากทางราชการในพื้นที่อย่างใกล้ชิด หลังจากทราบเรื่องดังกล่าว นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี จึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี ได้เตรียมความพร้อมในการให้การช่วยเหลือประชาชน หากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้น ในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองลพบุรี โดยได้มีการเตรียมความพร้อมทั้งอุปกรณ์เช่น เครื่องสูบน้ำ เรือท้องแบน รวมทั้งกำลังเจ้าหน้าที่ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรีให้มีความพร้อมตลอด 24 ชั่วโมง ในการออกให้การช่วยเหลือประชาชนในทันที จากนั้นในช่วงบ่ายของวันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ลงพื้นที่ณตรอก สุทธิเวชชุมชนตลาดล่าง หลังจากที่ได้รับแจ้งจากประชาชนว่า มีน้ำจากแม่น้ำลพบุรีล้นตลิ่งเข้ามาท่วมบ้านเรือนประชาชน โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีพร้อมด้วยนางสาวมยุราสุทธิพิบูลรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือทันที โดยพบว่าพื้นที่ดังกล่าวที่มีบ้านเรือนประชาชนประมาณ 20 หลังคาเรือน มีน้ำท่วมขังสูงกว่า 40 เซนติเมตร เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวใกล้กับแม่น้ำลพบุรี เมื่อระดับน้ำของแม่น้ำลพบุรีสูงขึ้น ส่งผลให้พื้นที่ดังกล่าวเกิดน้ำท่วม โดยชาวบ้านในบริเวณดังกล่าว ต้องทำสะพานไม้เพื่อใช้ข้าม เข้าไปยังบ้านของตนเอง เบื้องต้นนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรีนำกระสอบทรายไปเสริมเป็นแนวป้องกันน้ำ และทำสะพานไม้ให้มั่นคง เพื่อเป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้น จากนั้นนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เดินทางไปยังชุมชนวัดเชิงท่า หลังจากที่ได้รับแจ้งว่ามีบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบ จากระดับน้ำแม่น้ำลพบุรีสูงขึ้นเช่นกัน ซึ่งบ้านหลังดังกล่าว ก็เช่นเดียวกันกับตรอกสุทธิเวชชุมชนตลาดล่างที่มีพื้นที่ใกล้กับแม่น้ำลพบุรี เมื่อระดับน้ำแม่น้ำลพบุรีสูงขึ้น ก็ส่งผลให้เข้าท่วมบ้านเรือน เช่นเดียวกัน เบื้องต้นนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี นำกระสอบทรายไปเสริมเป็นแนวป้องกันน้ำ และทำสะพานไม้ให้มั่นคง เพื่อเป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้น จากนั้นนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีพร้อมด้วยนางสาวมยุราสุทธิพิบูล รักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีได้ออกตรวจแม่น้ำคลองสายต่างๆ ที่ไหลมารวมกันในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองลพบุรี ที่อาจส่งผลกระทบ กับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีเช่น คลองชัยนาทป่าสัก คลองบางขาม เป็นต้น โดยพบว่าระดับน้ำของคลองทั้งสองนั้น ยังคงอยู่ในระดับที่สามารถรองรับได้ โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เน้นย้ำขอประชาชนอย่าตื่นตระหนก ให้ประชาชนเฝ้าติดตามข่าวสารจากทางหน่วยงานภาครัฐที่เชื่อถือได้อย่างใกล้ชิด โดยทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้มีการเตรียมแผนในการรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีอย่างเต็มที่
ครับสวัสดีครับ ผมจำเริญสละชีพนะครับนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีวันนี้จะมาแจ้งข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ สถานภาพน้ำนะว่าปัจจุบันนี้เป็นยังไงเพราะว่าบางคนฟังข่าวแล้วก็ทีวีแล้วก็ตกใจว่าให้เอาขึ้นชั้นบนคือการที่จะให้คนที่อยู่ชั้นล่างและอยู่ติดแม่น้ำทั้งคลองชัยนาทป่าสักคลองบางขามแถววัดมณีตั้งแต่ ท่าวุ้งลงมาเนี่ยเขาก็เตือนไว้ว่าตอนนี้และสภาพน้ำที่มีปัจจุบันจะลงจากทางเหนือเนี่ย มันไหลเข้ามาก็ลงมาทางสิงห์บุรีก็จะเข้ามาลพบุรีแต่ตอนนี้มีการดูแลเรื่องแก้มลิงของอำเภอท่าวุ้งไว้รองรับน้ำแต่ผมก็ไม่ทราบว่ามันจะรองรับน้ำได้เท่าไหร่ตะกี้ผมไปสำรวจมาแล้วเนี่ยก็เลยแจ้งให้พี่น้องประชาชนเนี่ยฝั่งด้านวัดมณีฝั่งเขตของท่าหินฝั่งเขตของพรหมมาศบางขันหมากอะไรต่างๆเนี่ยให้เอาขนของขึ้นที่สูงส่วนฝั่งของคลองชัยนาทป่าสักซึ่งอยู่ที่เขตของชลประทานไปสำรวจน้ำมาแล้วเนี่ยก็น้ำทางฝั่งด้านที่จะมาทะลุที่สระแก้วนะ ก็เหลือประมาณสัก 2-3 เมตร แต่ผมก็ระแวงว่าปัจจุบันเนี่ยคำว่าเหลือ 2-3 เมตรคือท้ายน้ำเนี่ยต้นน้ำที่เขากักน้ำไว้เท่าไหร่ผมไม่ทราบผมไปดูที่โคกกระเทียมแล้วก็ยังมีระดับน้ำยังพอรับได้แต่ถ้าฝนตกหนักหรือมีการปล่อยน้ำลงมาเยอะเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะไปได้แค่ไหนก็เลยเตือนพี่น้องประชาชนออกทีวีและเสียงตามสายแล้วว่าให้ ยกของขึ้นที่สูงที่คนผู้ที่อยู่ที่ ห่างแม่น้ำนะของชัยนาทป่าสักใกล้ๆก็ให้เตรียมไว้ อย่างพรหมมาศโพกต้น แล้วก็บางขันหมากเนี่ยนะก็ต้องเตรียมยกพื้นที่ให้สูงไว้เขตท่าหินของเขตเทศบาลเมืองก็เตรียมไว้นะเพราะว่าแต่ที่ฟังจากข่าวออกทีวีแล้วเนี่ยคาดว่าคงไม่ถึงกับปี 54 นะแต่ตอนนี้ยังไม่แน่ถ้าฝนตกหนักขึ้นหนักขึ้นเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่าจะถึงปี 54 หรือไม่ถ้าไม่ถึงปี 54 ก็คงจะ พอต่อสู้ได้ แต่ถ้าฝนมาพายุมาหรือเข้ามาลูกใหม่เนี่ยก็ไม่ทราบเหมือนกัน ตอนนี้เขื่อนต่างๆก็ระบายน้ำเพราะรองรับน้ำกลัวจะรองรับน้ำไม่ไหว ถ้าแตกขึ้นมาเรื่องอะไรมันจะมีปัญหา เขาก็ระบายน้ำออกมากขึ้นมากขึ้นนิดนึง คนที่อยู่ท้ายเขื่อนก็ต้องระวังเรื่องน้ำท่วม ก็แจ้งพี่น้องประชาชนนะว่าทางผู้บริหารไม่ว่าจังหวัด ไม่ว่าท้องถิ่น ไม่ว่าตรงไหนเนี่ยก็พิจารณาพิเศษ ตอนนี้เทศบาลในเมืองเนี่ยเตรียมการเนี่ยเรือเพื่ออาจจะถ้ามันฉุกเฉินเรือผมเตรียมการเครื่องตอนนี้ให้ฟิตไว้หมดแล้ว เตรียมพร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนถ้าเกิดเหตุ ของเราก็มีหลายลำ 6-7 ลำนะลำใหญ่ๆเรือเร็วเรืออะไรเตรียมไว้หมดแล้ว แล้วก็เครื่องสูบน้ำของผมก็มีเยอะพอสมควรนะครับ แต่ก็ใช้ได้พอสมควร ก็เตรียมเช็คเครื่องเช็คอะไรหมดแล้ว เตรียมความพร้อม จังหวัดก็ขอร้องให้เตรียมความพร้อม ของเราเป็นหน่วยงานใหญ่เครื่องไม้เครื่องมือก็จะมากกับท้องถิ่นอื่น เพราะฉะนั้นความพร้อมในเทศบาลเนี่ยมีความพร้อมอยู่แล้วนะประชาชนไม่ต้องห่วงนะครับ แต่ตอนนี้ก็ภาวนาว่าอย่าให้พายุมาใหม่เริ่มใหม่อะไรใหม่นะเดี๋ยวมันจะหนักขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าถาม สภาพน้ำแล้วเนี่ยไม่ถึงปี 54 นะครับก็แจ้งพี่น้องอย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะครับ บางทีมีการเสียงสั่นสะเทือนจากโทรศัพท์ ว่าให้ยกที่สูงบางคนตกใจโทรศัพท์มาอะไรมาเนี่ยก็บอกว่าเขาให้ป้องกันเตรียมตัวไว้เฉยๆนะฮะของเราเนี่ยของ ลพบุรีเนี่ยก็จะมีบ้านหมี่ ท่าวุ้งแล้วทางโน้นน่ะทางติดชายแดนเนี่ยมันจะเฝ้าระวัง เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนอย่าเพิ่งตื่นตระหนกอะไร ตอนนี้ผมออกสำรวจน้ำทุกวันเช็คเครื่องยนต์เช็คเรือเช็คอะไรทุกอย่างเรียบร้อย เตรียมพร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมนะเลยแจ้งสถานภาพน้ำนะสถานการณ์น้ำทั้งหมดให้พี่น้องประชาชนรับทราบนะถ้ามีอะไรก็โทรศัพท์มาที่เทศบาลหรือไปที่จังหวัดก็ได้ว่าสอบถามสถานการณ์น้ำเป็นยังไงอะไรเงี้ยจะได้รู้ความเคลื่อนไหวเตรียมความพร้อมให้ดีนะครับ ผมก็จะเตรียมวันนี้ท่านก็เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยตอนนี้มีบางส่วนที่ท่วมอยู่ในเมืองแต่ไม่เยอะนิดหน่อย ผมก็เตรียมทรายแล้วเนี่ยตอนนี้เตรียมทรายมาสั่งซื้อทรายเพิ่มถุงเพิ่ม แล้วเดี๋ยวจะเรียงเป็นตับตรงนี้ เพราะถ้ามีอะไรคับขันก็ไปได้เลยนะครับ ก็เตรียมความพร้อมให้หมดก็แจ้งให้พี่น้องประชาชนรับทราบทุกคนนะครับ
คณะผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนของโรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดพิธีน้อมถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ ที่โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางสาวเหมือนฝันวงเดช รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนในทุกระดับชั้น ร่วมกันจัดพิธีถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยพิธีได้จัดขึ้นอย่างสมพระเกียรติ และเปี่ยมไปด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยพิธีดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่พระองค์ทรงมีต่อประเทศชาติ และพสกนิกรชาวไทยมาโดยตลอด โดยบรรยากาศภายในอาคารอเนกประสงค์ของโรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีเต็มไปด้วยความสงบ สำรวม และเปี่ยมไปด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และความจงรักภักดีอย่างหาที่สุดมิได้ ต่อแม่ของแผ่นดิน ผู้ทรงเป็นที่รักของปวงชนชาวไทย ซึ่งทุกคนต่างตั้งจิตอธิษฐาน และร่วมถวายความอาลัยด้วยความใจจริง โดยพิธีถวายความอาลัยในครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่ได้สร้างความตระหนักรู้ และปลูกฝังความจงรักภักดี ในสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้กับคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน โดยนางสาวเหมือนฝันวงเดช รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ประธานในพิธี ได้กล่าวน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมนำคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนร่วมกันยืนสงบนิ่งเป็นเวลา1 นาที จากนั้นร่วมกันลงนามถวายความอาลัยโดยการจัดพิธีในครั้งนี้ ได้เป็นไปอย่างสงบและสมพระเกียรติเพื่อให้คณะครู ผู้บริหาร บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนของโรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยมาโดยตลอดครับ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าวสวัสดีครับ